หน้าที่ของคนเป็นลูกคือ เมื่อท่านเลี้ยงดูเราเราจักเลี้ยงดูท่าน ในวันนี้ท่านเลี้ยงดูเรามาตลอดจนส่งมาจนเราทำงานได้วันหนึ่งเรากลับไปเลี้ยงดูท่านด้วยนั่นเป็นหนึ่งในหน้าที่ของความเป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อแม่พ่อ อย่าลืมเรื่องนี้การทำตามความฝันไม่ใช่ไปหาอาชีพกิจการงานที่ไม่มีเงินมีทองในการยาไส้ตัวเองอย่าไปทำอย่างนั้นนะ ศิลปินน่ะหลายคนบอกศิลปินมันจนไม่จนนะมึงกูจะบอกให้มึงไปดูอาจารย์เฉลิมชัยน่ะ สร้างวัดร่องขุนได้ใช้เงินกี่พันล้านมึงไปดูเอาจนที่ไหนศิลปินแต่ละคนเนี่ยรวยๆเท่านั้น ไปดูคนที่ติดคุกอยู่ในเรือนจำอาจารย์เข้าไปบรรยายเรือนจำมาเนี่ยเข้าไปบรรยายมาหลายพันเป็นหมื่นคนแล้วเข้าไปบรรยายในเรือนจำมา ชลบุรี หญิงชายระยองหญิงชายเชียงใหม่ไปมาหมดทุกที่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เราจะไปเดี๋ยวบางขวางก็ไปคุกบางไอ้คลองเปพูดผิดเดี๋ยวก็จะมีไป อย่างเงี้ย เราไปดูนะพวกนั้นมีศิลปินวาดภาพสวยมากอาจารย์ไปทีนึงอาจารย์หมดเงินหลายหมื่นมากเพราะอะไรไปอุดหนุนเขาแล้วคนแต่ละคนออกมาจากคุกเนี่ยมีเงินติดตัวออกมาเป็นแสนเพราะตัวเองทำอาชีพของตัวเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตกลับตัวกลับใจเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เริ่มต้นพัฒนาทักษะในการใช้ชีวิตของตัวเองแล้วเขาก็ทำตามความฝันด้วยการเป็นศิลปิน บางคนเนี่ยเคยติดคุกศิลปินชื่ออะไรไม่รู้อะที่วาดภาพ ที่ช่วยเลสเลสอะไรสักอย่างที่ที่กินเหล้าจนตายเด็กอะเลสอะไรนะ เด็กที่กินเหล้าจนตายอ้วนๆอะที่เคยขายพวงมาลัยอะ แบงค์เลสเตอร์เหรอ เออเอออะไรสักอย่างอะไรนั่นแหละเขามีคนหนึ่งเนี่ยช่วยครอบครัวของน้องแบงค์เนี่ยด้วยการวาดภาพก็คือเป็นคนที่เคยติดคุกมาก่อนเขาก็เอาภาพภาพถ่ายไปประมูลกันมาแล้วคนที่ประมูลเนี่ยก็เอาภาพเนี่ยมาให้อาจารย์ก็เป็นนักโทษในเรือนจำที่เคยออกมาก่อนแล้วปัจจุบันเขาเป็นคนดังในในโซเชียลมากก็คือมาทำอาชีพของตัวเองรวยไปเลยคุณหลังพระนครอย่างเงี้ยเดินตามความฝันของตนเองคุณหลังพระนครนี่ก็สนิทกับอาจารย์วันที่เท่าไหร่นะที่เราจะคุยกันรายการคนตื่นคุย ยี่สิบสี่ใครว่างไปเจอกันใน TikTok อาจารย์คนตื่นธรรมยี่สิบสี่นี้หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มจะมีเสวนาธรรมกันระหว่างอาจารย์คุณหลังพระนครเอิญวัดวัดใหญ่ มหาสมปองสี่คนอาจารย์จับมานั่งคุยกัน เพื่อที่จะคุยกันในมุมว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตในปัจจุบันเดินออกจากความเห็นผิดเหล่านั้นเนี่ยที่เขาเคยค้ายาเสพติดมาในอดีตเนี่ย ติดคุณหลังพระนครนี่ติดสถานพินิจแล้วก็ออกจากสถานพินิจติดติดเข้าติดเข้าเข้าออกออกแล้วมาติดในเรือนจำอีกกว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจนมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังในปัจจุบันแล้วทำประโยชน์ให้สังคมได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณหลังพระนครคุณเอิญวัดใหญ่ พวกนี้เป็นกลุ่มคนที่กำลังทำประโยชน์เพื่อสังคมออกบรรยายตามโรงเรียนเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยไม่หลงผิดเข้าไป เกิดปัญหาในการทำผิดทำพลาดในการใช้ชีวิตหรือหาเงินหาทองด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เขาเนี่ยเอาประสบการณ์ตัวนั้นออกมาบอกมาสอนให้เราเห็นน่ะได้อย่างชัดเจน ดังนั้นหน้าที่พวกเราคือเราต้องพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่าไปติดกับสิ่งที่มันเป็นความผิดความพลาดถ้ามันทำแล้วมันแก้ไขได้ยาก อย่างบางคนเนี่ยยังสามารถแก้ไขได้แต่บางคนไม่สามารถแก้ไขได้แล้ว